สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกคนที่ติดตามกันอยู่นะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเป็นแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 67 ที่ผ่านมาก็ตัวเลขเด่นที่ให้ไว้ 4 ตัวก็เข้าไปที่ 0 บน 9 ล่างนะคะ แล้วคลิปที่ผ่านมาก็ให้เลขเด่นไว้แล้ว ลองไปติดตามกันดูได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมา ตามต่อเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปชุดเด่นล่างนะคะ งวดที่ผ่านมา 1 มีนาคมก็เข้าเด่นล่างไปที่ 79 ตรงๆเลยนะคะพี่ๆ FC ใครที่ติดตามจะทราบดีนะคะ แล้วคลิปนี้ก็จะมาทำชุด เด่นล่างไว้ให้นะคะพี่ๆก็เช่นเดิมตัวเลขอาจจะมีหลายตัวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ถ้าพี่ๆ FC ทุกคนได้ติดตามน้องจะทราบดีจะบอกไว้ในทุกๆคลิปนะคะว่า ถ้าพี่ๆจะซื้อก็ให้พี่ๆไปดูเลขเด่นที่น้องได้ให้ไว้ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 0912 นะคะ พี่ๆลองหาตัวเลขเด่นของน้องชอบในใจสักหนึ่งตัว แล้วก็ลองกลับมาดูชุดจับคู่ของน้องนะคะ ซึ่งชุดเด่นล่างถ้าพี่ๆชอบอยู่ที่ 9 นะคะ พี่ๆมันก็จะมี 89 99 92 91 แล้วก็ 95 แค่นี้นะคะพี่ๆลองพิจารณาแล้วก็ลองไปเลือกซื้อดูนะคะ หรือพี่ๆชอบ0ก็ไปดูที่ 80 06 50 แค่นี้นะคะพี่ๆก็ลองตัดสินใจเลือกซื้อดูในชุดเด่นล่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกตัวนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆมีงบเยอะก็จัดไปได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้พี่ๆโชคดีในงวดวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชุด ชอบอีกชุดสรุปอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าพี่ๆ FC จะติดตามก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ